เข้าครัวอีกแล้วครับแม่บ้าน
ข่อยทอดไก่
กำลังทอดไก่
ทอดไก่อีกแล้ว
ทอดไก่อีกแล้ว
วันนี้ไก่น่ากินบ่ทอดไหม อืม
ทอดไก่แซ่บๆอืม
น่ากินนะคะเนี่ยน่ากินมากเลย อีสานอืม
เหลืองๆเลยนะครับ วันนี้เราเข้าครัวทอดไก่
วันไหนเขาก็ทอดไก่
แต่ละมื้อหาแต่กับข้าวเด้อพี่น้อง
ก็จะกินนั้น นะหอม
กินข้าวแล้วเฮ็ดงานเฮ็ดการ นะ
ทอดไก่สวย
หาแนวแต่แนวกินแต่ละมื้อละเว็นก็ดี
ๆสุกแล้วนะป้าเนี่ย
วันนี้ก็ได้ทอดไก่ร้อนๆคนละน่องสองน่องนะครับ ตอนนี้ก็ อร่อยแล้วครับทำเองง่ายๆบ่ต้องพึ่งพาไผ
<laughs>
คือการทอดไก่ ทอดไก่ยังไงไม่ให้ติดกระทะ ต้องใส่น้ำมันนะครับ ถ้าไม่ใส่น้ำมันมันก็เป็น ยังไงอ่ะ มันก็จะเป็นกี่
ใช่
<laughs> ข้อยก็เว้าไปแล้วนะพี่น้องเอ้ยให้เจ้าคลายเครียดเบิ่งคลิปข้อยจั่งสิบ่ได้ ไอ้มือกุมขมับ
<laughs>
ทอดแซ่บๆทอดยังไงให้อร่อย
ทอดไก่กระทะก็ใส่น้ำมัน
ทอดไก่ ควรจะหมักก่อนนะครับถ้าไม่หมักมันก็จะจืด
มัก จะใส่แป้ง
มันจะจางนะครับ
ใส่แป้งทอดกรอบเล็กน้อยเพื่อมีสีสันเวลาทอดเนาะ
เอาแม่คันเจ้าบ่เชื่อข้อย นำไก่ไปทอดบ่ต้องหมักนี่บ่แซ่บคักๆอืม คันหมักมันก็แซ่บ หมักจั่งใดให้แซ่บ หมักใส่เครื่องปรุงต่างๆนะครับ อ่า สูตรสูตรการหมักไก่คือใส่เครื่องปรุงต่างๆตามใจชอบเรา อ่า โอ้ แม่นบ่แม่นความข้อยบ่
แมน
อ่าไก่ เฮ็ดแล้วบ่ตำแจ่ว
เราตำเจียวพริกป่นเนี่ยน่ากินมากเลย
อือ นะครับ ไก่ทอดของเราทอดใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ
จะแซ่บบ่
อ่าแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
ฉันปิดแก๊สก่อน
นะครับ ทอดใหม่ๆร้อนๆแต่ละมื้อเราหาแต่กับข้าวกับน้ำกินแล้วก็เฮ็ดงานเฮ็ดการผู้ใดมีงานเฮ็ด ผู้ใดบ่มีงานเฮ็ดก็นอนตั่วอืมนะครับผูกเปนอนเอ้ยตามทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา นะครับ
เป็นบ้านเฮาเนาะยังดีเนาะ
อ่า อยู่ในตึกในหยังก็นอนไปเย็นเย็นเปิดแอร์นอนตั่วพี่น้องสิ้นเดือนมาก็หาเงินจ่ายอ่า
ถ้าเป็นบ้านเฮา
<laughs> คันบ่เชื่อข้อยก็ลองเบิ่งติล่ะอ่า
ไอ้ค่าไฟ
สิ้นเดือนมาก็หาแต่เงินจ่ายอ่า
ไอ้ค่า
อ่าผู้ใดขี้คร้านผู้นั้นน่ะลำบากเพิ่นว่าเนาะขยันไม่อดตายนะครับโอเคครับผมมากินไก่นำข้อยเด้อ